ตัดไม้ได้เรียบเนียนไม่เป็นขุย ปรับองศาได้ถึง 45 องศา ใบเลื่อยไม่ส่ายตัดได้ตรง เลื่อยวงเดือน 7 นิ้ว imax มอเตอร์ทรงพลังด้วยกำลังไฟถึง 1,500 วัตต์ มีความเร็วรอบมอเตอร์ 5,000 รอบต่อนาที ทำให้ตัดไม้ได้เรียบเนียนไม่เป็นขุย ตัวเครื่องมีปุ่มล็อกการทำงานแบบออโต้ ไม่ต้องกดให้เมื่อยมือ ด้ามจับผลิตจากวัสดุอย่างดีมียาง soft หุ้ม ช่วยลดการสั่นสะเทือนขณะทำงาน ใส่ใบตัดขนาด 7 นิ้วได้ทุกใบ ปรับระยะขึ้นลงได้สูงสุด 65 มิลลิเมตร สามารถปรับองศาตัดได้ถึง 45 องศา มีไกด์นำช่วยทำให้ชิ้นงานตรงมากขึ้น มีช่องสำหรับต่อเครื่องดูดฝุ่น แถมใบตัดขนาด 7 นิ้ว ฟันคาร์ไบด์อย่างดีอีก 1 ใบ ตัวล็อกใบจับแน่นไม่ส่าย ทำให้ตัดได้ตรง เพิ่มความปลอดภัยด้วยบังใบกันใบมีด เมื่อตัดเสร็จ บังใบจะดีดกลับทันที งานตัดไม้ต้องเลื่อยวงเดือน 7 นิ้ว imax เท่านั้น หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ทางอินบ็อกซ์เลยครับ